สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะ ทุกคนวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะทุกคนค่ะ วันพุธเนาะค่ะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่าน ถ้าสมมุติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ รอดูเลขเด่นประจำวันได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะทุกท่าน แต่ว่าท่านจะนำไปใช้ได้ทั้งวันเนาะค่ะ เราไปดูวันที่แปดก่อนนะคะทุกคน เราค่อยมาต่อวันที่เก้าเนาะจ้ะทุกคนค่ะ สำหรับวันที่แปดนะคะ จะให้เด่นรอบเช้าเก้าและหนึ่ง เด่นรอบบ่ายสี่และหก วันนี้หลุดหมดเลยนะคะทุกคน ช่วงนี้ฮั่งเส็ง วี ไอ พี เวลาหลุดจะหลุดหมดแบบ เป็นมาตลอดแล้วค่ะทุกคน ห้าง วี ไอ พี เวลาหลุดก็หลุดแบบไม่มีเยื่อใยนะคะทุกคนขาเวลาเข้าก็เข้าเยอะ ช่วงไหนหลุดพี่น้องก็หยุดพักผ่อนก่อนเด้อค่ะ เศร้าเมื่อยจากมือสองมือก่อนพี่น้อง <laughs> เด่นรอบเช้าจะให้เก้าและหนึ่งนะคะ มาเจ็ดสามศูนย์ศูนย์ห้าหลุดมิดจัดพี่น้องขาเลขเด่นประจำวันมาสาม รอบบ่ายจะให้สี่และหกมาเก้าสามเก้าเจ็ดสองมิดจัดค่ะพี่น้องมาเข้าเก้าสามสามเก้าของรอบเช้าเข้าเลขเด่นประจำวันมาสามแปดหลุด เนาะค่ะทุกคนเอา ไปรุ่นต่อพี่น้องแต่ว่าวันไหนที่หลุดนี่มักจะมา เลขเด่นประจำวันเลยค่ะทุกคน วันที่เจ็ดก็มาสองสองเนาะค่ะมาเลขเบิ้ลประจำวัน สำหรับวันที่เก้านะคะทุกคนจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้รอบเช้าสี่และห้า มาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะสี่ศูนย์ สี่เก้า สี่สี่ สี่สาม สี่แปด สี่เจ็ด ห้าสี่ ห้าศูนย์ ห้าเก้า ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด ศูนย์กับเก้ารอบบ่ายศูนย์กับเก้านะคะศูนย์ค่ะศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์สาม ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด เก้าค่ะ เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าเก้า เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าสอง นะคะทุกคน มาดูค่ะ คู่ตัวเด่นนะคะ สี่ห้าศูนย์เก้า สี่ศูนย์สี่เก้า ห้าสี่ห้าศูนย์ห้าเก้า ศูนย์กับเก้ารอบบ่าย ศูนย์สี่ศูนย์ห้า เก้าศูนย์เก้าสี่เก้า เก้าห้านะคะทุกคนขอโทษขออภัยนะคะ ไม่ใช่เก้าเก้าแล้วพี่น้องวงผิดนะคะทุกคนค่ะทุกท่านค่ะนี่คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย ท่านไหนชอบคู่ไหนท่านอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะทุกคน ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันค่ะ จะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเหลือรอบละสี่คู่ วันนี้น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันพุธอยู่ที่เลขสี่และเลขเก้านะคะ ทุกท่านค่ะ วันนี้ไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันเนาะค่ะ วันพุธว่ามีเลขเบิ้ลพี่น้องสำหรับสี่กับเก้านี้สามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะ ถ้าชอบก็ตามได้สำหรับสายวิ่งสายรูดด้วยพี่น้อง เด่นรอบเช้าอยู่ที่สี่และห้าเด่นประจำวันอยู่ที่สี่และเก้าเป็น สี่สี่สี่เก้า ติดเลขเด่นประจำวันสี่เก้าเก้าสี่ห้าค่ะห้าสี่ห้าเก้าติดคู่ตัวเด่นทั้งห้าสี่และห้าเก้า ศูนย์กับเก้ารอบบ่ายและสี่กับเก้าเป็นศูนย์สี่ศูนย์เก้าติดคู่ตัวเด่นศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ เก้าค่ะเก้าสี่เก้าเก้าติดเลขเด่นประจำวันนะคะเก้าสี่สี่เก้าพี่น้อง เป็นจังใดค่ะพี่น้องคะมีคู่ใดมักบ่ มักก็ให้ตามคือเก่านั่นล่ะพี่น้องบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ สำหรับคู่ที่ใจจับให้ท่านได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้า เด่นรอบบ่าย สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกท่านมีเข่าไม่หลุดทุกมือนะคะ พี่น้องคะ ถ้าสมมุติท่านไหนไม่ชอบนะคะ ก็สามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบเนาะค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคโชควันมานสุภูสุขคนพี่น้อง สวัสดีค่ะ